เมนูสุดแซ่บที่หลายคนหลงรัก ส้มตำปูปลาร้า คลิปนี้ขอนำเสนอรสชาติที่กลมกล่อม สูตรแซ่บแบบต้นตำรับ ซึ่งหัวใจสำคัญของความอร่อยอยู่ที่น้ำปลาร้าต้มสุกเข้มข้นตราน้องพร เริ่มด้วยการโขลกพริกและกระเทียมแค่พอหยาบ จากนั้นเติมน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาเล็กน้อย และมะนาวสด แล้วมาเพิ่มความเด็ดด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกเข้มข้นตราน้องพร ที่ผ่านการต้มสุกมาอย่างพิถีพิถัน จนได้รสชาติที่เข้มข้น หอมกลิ่นปลาร้าแท้ ไม่คาว ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมและรสชาตินัวแซ่บแบบต้นตำรับให้กับส้มตำปูปลาร้าจานนี้ พอคลุกเคล้ากับเส้นมะละกอสดๆ รสนัวของน้ำปลาร้าก็ซึมเข้าไปในทุกเส้นอย่างทั่วถึง เพิ่มความอร่อยนัวเด็ดในทุกๆคำ ส้มตำครกนี้ไม่ใช่แค่แซ่บ แต่เต็มไปด้วยรสชาติที่ลึกซึ้งนัวถึงใจ ทั้งหมดนี้ได้จากน้ำปลาร้าต้มสุกเข้มข้นตราน้องพร ที่เปลี่ยนเมนูธรรมดาให้พิเศษกว่าที่เคย